สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพานะครับ ก็มีวัตถุมงคลนะครับ มาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมนะครับ แล้วก็แบ่งไปบูชากันนะครับ โดยพระเครื่องในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระเหรียญรายการย่อยๆนะครับ ของเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับ โดยในวันนี้นะครับก็เปิดแบ่งปันไว้ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ ได้รับชมแล้วชื่นชอบในเหรียญไหนนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามนะครับ แล้วก็แบ่งปันวัตถุมงคลในเหรียญนั้นๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์เอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ พี่ๆสามารถแอดไลน์นะครับ แล้วก็ทักมาปิดในเหรียญรุ่นนั้นๆที่พี่ชื่นชอบได้นะครับ โดยนี้นะครับก็เปิดเหรียญแรกนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อสิงห์นะครับ อ่านี่นะครับเหรียญแรกนะครับ เปิดเหรียญแรกเลยนะครับ เป็นที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดหนองหินนะครับ หลวงพ่อสิงห์นะครับ นี่นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ รุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ เปิดไว้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ ก็สามารถปิดได้นะครับ ทักมาได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เขียนว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะครับ วัดหนองหินนะครับ อ่า นี่ครับ ใบหน้าแววตาหลวงพ่อนะครับ คมชัดนะครับ อ่า หลวงพ่อสิงห์นะครับ นี่นะครับ เป็นเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ หูเหรียญนะครับ นี่ครับ ปิ้นธรรมชาตินะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ อักขระยันต์ต่างๆ คมชัดนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นรายการที่สองนะครับ อ่า รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปากแดงนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปากแดงนะครับ เต็มองค์นะครับ ด้านขอบข้างเป็นเกลียวเชือกนะครับ มีด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ณชาลีตินะครับ บารมีหลวงพ่อปากแดง ยี่สิบเก้า สิงหา ปีห้าเก้านะครับ แล้วก็ยิงโค้ดเลเซอร์ตองหกไว้นะครับ อ่า เหรียญนี้ก็เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่ๆชื่นชอบนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าแววตาหลวงพ่อปากแดงนะครับ เป็นเหรียญสวยนะครับ นี่ครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ พื้นผิวเหรียญก็อาจจะมีคราบของโลหะบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เป็นพระที่ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดๆนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดของตัวเหรียญนะครับ นี่นะครับ อักขระนะครับ เป็นแท่งนะครับ ณชาลีตินะครับ หูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตัวฟอนต์หนังสือนะครับบารมีหลวงพ่อปากแดงนะครับ นี่ยี่สิบเก้าสิงหาปีห้าเก้านะครับ เลขโค้ดตองหกนะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ นี่นะครับรายการที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ แบ่งบูชากันได้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะครับก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับใน วาระนะครับนี่นะครับร้อยเคียวเกี่ยวลวงนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ ไม่ทันหลวงพ่อแดงปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่นะครับเป็นปีสี่สิบแปดนะครับเป็นพระใหม่นะครับแต่ว่าเป็นพระที่ มีการผ่านพิธีแน่นอนนะครับในพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับแกะออกมาสวยงามนะครับธรรมชาติพระแท้นะครับ อ่านี่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบมาด้วยสวยงามนะครับ พระครูยานวิราชแดงนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นพระรายการย่อยๆนะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อแดงปลุกเสกนะครับแต่ก็สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับเนื่องจาก พระเครื่องแบบนี้นะครับก็มีเกจิร่วมปลุกเสกอยู่แล้วนะครับเป็นวาระนะครับ นี่นะครับดีกว่าเราไปเช่าเป็นพระเก๊ ที่เป็นพิมพ์ที่ทันหลวงพ่อแดงนะครับแต่เป็นพระถอดพิมพ์นะครับอันนั้น ก็เหมือนกันห้อยเศษเหล็กไว้เปล่าๆนะครับไม่ได้มีการปลุกเสกแต่อย่างใดนะครับ แต่ในเหรียญรายการแบบนี้นะครับถึงแม้จะไม่ทันนะครับแต่ก็มีพิธีการปลุกเสกแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ ร้อยเคียวเกี่ยวลวงนะครับเป็นพระใหม่นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับก็เปิดแบ่งปันไว้ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับใน ศิลปะนะครับใน รูปทรงของตัวเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ สร้างยุคหลังนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สาม เหรียญต่อไปนะครับ รายการที่สี่นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อละไม้นะครับ พระครูสุวรรณสันติคุณนะครับรูปทรงแบบนี้นะครับ รุ่นหนึ่งวัดท่าเตียนนะครับ นี่นะครับถ้าใคร รู้จักนะครับหรือ ชื่นชอบนะครับในศรัทธาในหลวงพ่อละไม้นะครับเหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าแววตาคมชัดนะครับนี่ครับธรรมชาติเหรียญแท้นะครับ ถึงแม้จะเป็นรายการย่อยๆนะครับที่ยังไม่มีราคาการเช่าหาที่แพงนะครับ อันนี้ผมก็เปิดไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับอยากได้ไว้บูชาสะสมนะครับ เหรียญนี้นะครับก็สวยงามแบบนี้นะครับผิว ยังออกลุ้งนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับหูเหรียญปิ้นๆนะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่งวัดท่าเตียนนะครับแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับรายการที่สี่นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับก็ทักมาได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญ รายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ พระครูอุทัยบุญยวัฒน์นะครับ วงเล็บบุญยิ่งนะครับ อ่าเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ วัดอุทัยโพธารามนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพชรบุรีนะครับอ่านี่นะครับเหรียญนี้ก็มีการจานอักขระด้านหน้านะครับเป็นตัวนะนะครับสองตัวนะครับ ทางซ้ายและขวานะครับ เป็นเหรียญเจริญพรพระครูอุทัยบุญยวัฒน์นะครับหลวงพ่อบุญยิ่งนะครับ อ่านี่นะครับ คมชัดสวยๆนะครับเจริญพรนะครับ นี่นะครับแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีจานนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับพระครูอุทัยบุญยวัฒน์บุญยิ่งนะครับ อักขระยันต์นะครับนี่ ข้างหลังก็มีจานนะครับเป็นตัวอุนะครับ อักขระยันต์ล้อมรอบนะครับหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับวัดอุทัยโพธารามนะครับตรงนี้เป็นจานยันอุไว้นะครับ นี่นะครับสภาพด้านหน้า เหรียญแล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับ แบบนี้ก็เปิดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับวันนี้รายการวันนี้ก็เป็นเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับทักมาสอบถามแล้วก็ปิดได้นะครับ นี่นะครับ เหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญของ หลวงปู่เพิ่มนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ อ่าเป็นเหรียญกลมนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยาปีสี่ห้านะครับ อ่าเป็นเหรียญกลมนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นอักขระยันต์แบบนี้นะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหลวง หลวงพ่อเพิ่มนะครับนี่ครับ วัดป้อมแก้วอยุธยาปีสี่ห้านะครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับสังกตินะครับนี่ครับเป็นโค้ดตอกนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ นี่นะครับ ลึกนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับถึงแม้จะเป็นรายการย่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ เราบูชาแบบนี้ดีกว่านะครับเป็นพระรายการย่อยๆใช้พุทธคุณนะครับผ่านพิธีแน่นอนนะครับ เราเก็บแบบนี้นะครับอนาคตนะครับถ้ามีประสบการณ์นะครับ ราคาเพิ่ม ขึ้นนะครับเราก็อาจจะ ได้มีกำไรได้นะครับในพระเครื่องแบบนี้นะครับเป็นพระเทนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่คงนะครับ ทิติปัญโยนะครับวัดตะเคราะห์นะครับนครราชสีมานะครับ นี่นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบหรือเก็บสะสมอยู่นะครับพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่คงนะครับ นี่นะครับใบหน้าแววตาชัดเจนนะครับ คมนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวฟอนต์หนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ อ่านี่นะครับ รอยต่อยันชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับอักขระยันนะครับเขียนว่าวัดตะเคราะห์นะครับ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญปิ้นๆนะครับธรรมชาตินะครับ นี่นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับรายการนี้นะครับ ก็รายการที่ผมนำมาเปิดให้พี่ๆนะครับก็จะเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับ แต่เป็นรายการย่อยๆนะครับก็เปิดแบ่งปันไว้ราคาหลักร้อยนะครับเป็นพระที่ เล่นหากันหลักร้อยนะครับนี่นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดตามหาแล้วก็ชื่นชอบอยู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับหลวงพ่อคงนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเป็น หลวงปู่ลีนะครับ เหรียญหลวงปู่ลีนะครับ วัดเหวลึกอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ฉลองเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อ่านี่นะครับ หลวงปู่ลีนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์สายอาจารย์มั่นนะครับ นี่นะครับ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับใบหน้าแววตาชัดเจนนะครับ หลวงปู่ลีนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับฉลองเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ วัดเหวลึกนะครับ นี่นะครับหูเหรียญธรรมชาตินะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นรายการที่แปดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่เก้านะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกพัดยศนะครับ นี่นะครับ วัดอ่าวช่ออำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ หลวงพ่อสุวรรณรังสีนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็เป็นหลวงพ่อยวงนะครับ ก็มีอักขระณชาลิติเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผิวลุ้งๆนะครับแบบนี้นะครับพระเทดูง่ายนะครับ นี่นะครับ เขียนว่าที่ระลึกฉลองพัดยศนะครับปทเก้า พระมหาเพชรนะครับวัดอ่าวช่ออำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ต่อโค้ดไว้นะครับเจ็ดแปดเจ็ดนะครับหลวงพ่อสุวรรณรังสีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อยวงนะครับ ผิวลุงๆนะครับ อักขระณชาลิตินะครับ นี่ครับเขียนว่าหลวงพ่อยวงนะครับเป็นแท่งๆนะครับ เหรียญนี้ก็เปิดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่สิบนะครับก็เป็นหลวงพ่อโตวัดโบสถ์อำเภออินทบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ด้านหลังก็เป็นอาจารย์พึ่ง นี่นะครับ โลจโนนะแบบนี้นะครับเป็นเหมือนเหรียญพ่นทรายนะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตมันก็มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผิวนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเหมือนตัวเหรียญนะพ่นทรายนะครับเป็นยิบยับยิบยับนะครับเจอแสงนะครับก็จะแวววาวแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับสวยงามแบบนี้ครับ เป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยนะครับนี่ครับเขียนว่าหลวงพ่อโตวัด วัดโบสถ์นะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับแบบนี้นะครับ ดูขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็เป็นนะครับเป็นเหมือนพ่นทรายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขียนว่าอาจารย์พึ่งนะครับ นี่ครับเขียนว่าพึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ผิวเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ พระครูวิมล คุณากรนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่ทำออกมาย้อนยุคนะครับมีการต่อโค้ด อ่ะนี่นะครับวพทนะครับอันนี้ก็ ไม่ทราบปีในการจัดสร้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าเหรียญนี้ก็เป็นคงจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับมีการต่อโค้ดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญเก๊ถอดพิมพ์จากรุ่นแรกนะครับของท่านนะครับ นี่นะครับ นะครับ เขียนว่า พระครูวิมลคุณากรนะครับ วัดปากคลอง มะขามเท่านะครับ มีการตอกคดนะไว้สังกตินะครับนี่ครับคดตอกชัดเจนนะครับ นี่ครับคมลึกนะครับ สวยงามนะครับ ตามฉบับพระแท้นะครับ แต่อาจจะเป็นการสร้างย้อนยุคนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตอกว่าวพทนะครับ ถ้าพี่ๆทราบข้อมูลนะครับอยากได้ไว้บูชาก็เปิดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่านี่นะครับหูเหรียญนะครับ เม็ดคมลึกนะครับ ตามฉบับพระแท้นะครับ เป็นแท่งนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับ เต็มองค์ขัดสมาธิ ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดโพงูจังหวัดพัท